ทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านต้นกาคาเฟ่ ที่กาญจนบุรี ก่อนอื่นเราจะมากินข้าวก่อนเราจะไปพักที่โรงแรม แล้วค่อยไปเที่ยวกันไปไป
บรรยากาศในร้านต้องการคาเฟ่ก็จะประมาณนี้นะทุกคน มีจุดให้ถ่ายรูป และร้านต้องการคาเฟ่ยังติดอยู่กับแม่น้ำแควใหญ่อีกด้วย นี่คือบรรยากาศของข้างบนร้านนะคะ ก็สามารถกินข้าวและชมวิวพร้อมๆกันได้ค่ะ
อุ้ยเห็นไหมล่องแก่งตรงนู้น
สวยเนาะแสดงว่ามีที่พักแบบไล
ล่องแก่ง มาหมดแล้วใส่ชาร์จมายัง น้ำหมาแตกมากเลย <laughs> ลมเย็นอ่ะชอบ
ธรรมชาติ
ธรรมชาตินี่ ทะเล
ทีมรถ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 
สว่างสวัย
ทีมรถ
ล่องแก่งสวยมาก
ทีมรถ
ตอนนี้เรากำลังไปห้องพัก ชื่อโรงแรมชื่อว่ารายาบุรี เนาะนี่ เรากำลังไปห้องพักกันนะทุกคน นี่เราอยู่ห้อง
สามศูนย์สี่
สามศูนย์สี่ อันนี้ ห้อง
สวย
สวยมาก
มีอ่างด้วย
เดี๋ยว ห้องน้ำก็ประมาณนี้ ห้องนอนอ่ะมันก็มีทีวีตรงนี้แล้วก็วิว
วิวสวยมาก
อ่างน้ำ นี่เขาเรียกว่าซากุชิ
ซี่ค่ะ ดูค่ะ
แล้วก็มีที่นี่คล้ายกับที่นวดอะ
อ่าดูลองเปิดนะคะ
ไป
ดูนะคะ อ่าค่ะ
สบายเลย
ชิวๆนะคะ
บรรยากาศอะ
บรรยากาศเขื่อนนะคะ เพื่อนๆ อ่าเรา
เราก็จะมาห้องของมาม่ากันนะคะ ห้องเท่าไหร่นะ
หนึ่งศูนย์จะ
สามหนึ่งศูนย์
อ่าจะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งไทยหนึ่งนะคะ เข้ามาค่ะ ว้าว
ห้องนอนมีกระจกด้วยมีทีวีตรงนี้ เตียงสวยมาก นอนเสร็จก็สามารถมองวิวผ่านกระจกนี้เลย แล้วอันนี้ก็ที่นั่ง
ดูวิวดูวิวดูวิวน้องพิมถ่ายมา
นิ่มๆที่นั่งนิ่มๆเหมือนอย่างนี้ มีแต่บรรยากาศของเขื่อนศรีนครินทร์เต็มไปหมดเลย
ดูห้องน้ำกันนะคะ
มิว
นี่ห้องน้ำค่ะ
ธนพัฒน์ครับ นายธนพัฒน์ อ้าว
ไป
สรุปก็คือบ๊ายบาย เดี๋ยวเราเปลี่ยนกางเกงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมา ไงกางเกงเสร็จแล้วกางเกงใส่โซ่ชูชีพแล้วแบบ ไปกันเถอะ
เอาไปเลยไปเลย
ขอตัวไปพายเรือก่อนนะทุกคน
สวัสดีค่ะ ที่นี่ ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่ลายา
รีสอร์ท
ใช่ สวย สวยมาก แสงสวยมากเลยค่ะ เว้ยลอยตัว บายบาย
วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคน ได้พายเรือแล้วดูว่าวันที่สองมันจะมีอะไรรอเราอยู่บ้าง
เดชู วันนี้ เราจะไปมาริกากับวอนแดซอง อืม เดี๋ยวไปชุดเสร็จแล้วมาเจอกัน แต่งตัวเสร็จแล้ว แล้วก็มัน สวย เราจะเข้าไปในเมืองมาริกา แล้ว มันจะมีอะไรบ้างนะ ถ้าจะไม่ผิดมันจะมีขนมไทย แล้วก็ให้นั่งรถเลื่อนแบบเนี้ย นั่งรถเลื่อนแบบนี้ แบบโบราณ ขับวนรอบเมืองใช่ไหม ใช่แหละ เมืองมาริกาก็เป็นอย่างนี้ เมืองแบบไทยสมัยโบราณ ปกติสมัยก่อนคนเยอะกว่านี้ แต่เนี้ยคนน้อยมาก วันนี้เรามาอยู่ที่
อำแดงสด
ตลาด ตลาดอำเมืองสดใช่ไหม
นั่นไง
นี่เราสามารถซื้อได้ อันนี้เป็นเงินที่ใช้จ่ายในมาริกาที่นี่นะคะ เขาเรียกว่า ใช้เงินหนึ่งเหรียญเท่ากับหนึ่งร้อยบาท นี่เรามีสองพวงสองร้อยบาท
ที่ตลาดนี้มีอาหารไทย ขนมไทยขายเต็มไปหมดอาทิเช่น ขนมเบื้อง ส้มตำ และอื่นๆอีกมากมาย
ทุกคนจุดหมายต่อไปคือไปวอนแดซอง วอนแดซองจะเป็นสถานที่ที่แบบเป็นเกาหลียุคโบราณ
อีกสองร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย
มาถึงวอนแดซองแล้วต้องจ่ายค่าเข้าก่อน
วอนแดซอง มีบรรยากาศคล้ายๆกับว่าเราอยู่ประเทศเกาหลีเลย มีไอติม มีร้านอาหาร ครบถ้วนหมดเลย อร่อยด้วย
ทุกคนจริงๆอ่ะที่วอนแดซองอ่ะจุดแลนด์มาร์กอ่ะเขาคือนี่ บันไดสวรรค์ สร้างมาให้เป็นบันไดสวรรค์แล้วก็มีร่มยักษ์ชอบเป็นการส่วนตัวเลย
จบไปแล้วกับทริปเที่ยวกาญจนบุรี หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย